ห้า สอง เอา
เออ
ได้อยู่นี่แหละ เออ ใส่ศอกสั้นๆ เนาะ
เออ เออ เขย่าด้วยนะ <laughs> เขามีเขย่าด้วยนะ
จอม หาจอมมัน เออ นั่นแหละ จอมมันอยู่นั่นแหละ
เออ เออ เอ้ย เป็นอยู่
โอ้ แสดงว่าไปฝึกวิชามาไกลอยู่นี่
เออ เฮ้ย มีโยก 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 มีโยก
ไหนล่ะ แม่นแล้ว เจ้าของจับมาทั้งที
<laughs>